อยากให้ เอ ไอ ช่วยเปิดนะคะ โฆษณาของเราเวลาที่มีคนเข้ามาดูคลิปของเราหรือเข้ามา engage โฆษณาของเราเยอะๆ แล้วก็ปิดนะคะ เวลาที่ไม่มีคนมาสนใจในโฆษณาของเรานะคะทำได้ยังไงนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มีสอนไปดูกันเลยค่ะก็ให้ทุกคนนะคะมาที่ตัวจัดการโฆษณาเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะคะ ขีดสามขีด แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้คำว่ากฎอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็เลือกไปเลยนะคะคำว่ากฎอัตโนมัตินะ แล้วเราก็มาเลือกคำว่าสร้างกฎเกณฑ์นะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกกำหนดนะกำหนดเอง แล้วกดถัดไปเลยนะคะอ่ะแล้วเรามาตั้งชื่อกฎของเราก็คือปิด ad เที่ยงคืนใช่ไหมคะ เราปิดโฆษณาเที่ยงคืน ปิด ad ปิด ad เที่ยงคืนอ่านะคะ แล้วเราก็เลือกชุดโฆษณาอะไรที่ใช้งานอยู่ เราต้องการที่จะปิดโฆษณานะคะ แล้วเราก็เอาตรงนี้ออกนะ ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะคะ แล้วเราก็เลือกเวลาก็คือเป็นวันนี้อ่าหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรามาเลือกเวลากำหนดเองก็คือวันอาทิตย์วันจันทร์อ่าแล้วเราก็กดสร้างอ่าเท่านี้เราก็เปิดเนี่ยเห็นไหมชื่อโฆษณาของเราได้แล้วนะคะ แล้วเราก็สร้างกฎเราเมื่อกี้เราสร้างกฎปิดไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะสร้างกฎเปิดอ่าเปิดโฆษณา เปิด ad เจ็ดโมงอ่าทุกคนเอาเปิด ad เจ็ดโมงใช่ไหมคะอ่าปุ๊บแล้วเราก็กดปิดอันนี้นะคะ เลือกเวลาอ่าให้เราเลือกเวลาวันไหน ให้เราเลือกเวลาวันนี้นะคะ ทุกคนนะอ่าเอากำหนดเองอ่าเราก็กดอ่าแล้วเราก็กดสร้างได้เลยนะคะ อันนี้อาจจะตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ นี่เราก็สามารถกดแล้วก็สามารถเอาไปใช้นะคะ เป็นเวลาเราเปิดเราปิด ad เที่ยงคืนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปิด ad ตอนเจ็ดโมงนะคะ อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องเฝ้า ad ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลงเรียนกับโค้ชแอ้นะคะโค้ชแอ้มีคอร์สนะคะ สอนยิง ad นะคะ แบบ Advanced นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะสเกลยอดขาย อยากมีร้อยบ้าน อยากมีพันบ้านนะคะ ผ่าน ไอ จี นะคะ ในคอร์สนี้จะมี สอง คอร์สเลยนะคะ ก็ทั้ง Basic แล้วก็ Advanced รับรองนะคะ คอร์สนี้ได้เลยนะคะ